สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Inspire by Guss นะคะ
เลิ
แขกดารารับเชิญของเรา
ศ
ก็คือ นี่นะคะ คุณเหมยลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ว่าเราปิดกล้องละครไปเราก็ไม่เคยเจอกันอีกเลยเนาะ
ใช่ <laughs> ปิดกล้องกว่าสามปี
<laughs> อืม
เพราะโควิดหรือเปล่า
ใช่ไหมโควิดทำพิษเนาะอืม
สุดๆดาราสาวก็เลยตกอับนิดนึง <laughs> เอาแบบงานงานงานน้อยลงนิดนึง
เออเว้ยไม่ตกอับเสีย เอ๊ะทำไมกล้องแกงล่ะ อ๋อ ไม่แกง กล้องเป็นอย่างนี้อ่ะขอนิดนึงนะจ๊ะ
เออ
เออ อันนี้สวยกว่าเนาะ
ใช่
ได้โชว์แบบความเรียวอยู่ วันนี้นะคะเราสองคนจะไป เขาเรียกว่าไปทำอะไรกันเหรอเธอ ทำกิจกรรม
กิจกรรมก็วันนี้ มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกิดขึ้น
เอ๊ะเราเจอกันเรื่องแรกเรื่องอะไรนะ
เรื่องนางแคนไง
นางแคนนอนนางแคนคือ นาง
นางแคนนี่คือตำนาน
นางแคนคือละครในตำนานที่ว่าเราพบปะเอ่อนักแสดงสมทบหญิงแห่งปีเนาะ
ใช่เป็นกลุ่มแก๊งใหญ่แล้วก็เกิดแบบว่ากลายเป็นเพื่อนกันมาถึงทุกวันนี้ก็หลายปีทีเดียว
ใช่ และนอกจากว่าเรื่องละครนางแค้นเราก็ยังมีกิจกรรมทำหลาย ๆ อย่างเนาะไม่ว่าจะประกวดนางงามเอ่ย
เออ อะไรเอ่ย
ละคร หลาย ๆ เรื่องที่ on air ไปแล้วเอ่ยเรื่องอะไรอีกที่ไปเต้นในผับ
เออออกอีเวนต์อะไรต่างๆอ่า มีแบบว่า หลงไฟอะไรเอ่ยว่าไป
เออหลงไฟหลงไฟนี่ก็คือหนังในตำนานนะ
ใช
แล้วก็เป็นฉากที่แบบว่าในตำนาน
่ เออจริงๆถ้าไม่เจอโควิดเราก็คงจะได้ร่วมงานกันอีกเยอะแยะเลย
ใช่ก็อืมโควิดเนาะโควิดทำพิษ
แต่เราคิดว่าเร็วนี้นะก็จะมีโอกาส comeback มาเจอกันแล้วแหละเพราะว่า
เดี๋ยวจะต้องได้เห็นพวกเราสองคนในหน้าจอแก้วเนาะเขาเรียกกันหน้าจอแก้วไหม
เออ จริง จอแก้วจาก
เออจอแก้ว
ทีวี หรือว่าต่อไปนี้เขาอาจจะเป็นจอมือถือเขาก็ชอบชอบดูผ่านมือถือ
เออผ่านทางมือถือแล้วเนาะเออเป็นแบบใหม่นะเออนะน้องนะ
<laughs> เออ นะ แต่แบบว่า นี่ก็เรื่องนี้เราก็จะเตรียมตัว comeback ก็ต้องมีการแบบว่า ซุ่มซ้อมนิดนึงว่าเอ้ย
ซุ่มซ่อมนิดนึงเอ๊ะจะไปทำอะไรกันนะเออจะมีผลงานอะไรมาให้
เออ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 
แฟนๆรับชมหรือเปล่าเออ
จริงอุ้ย
พูด พูดเหมือนว่าเป็นเอออะไรนะเป็นแบบเออ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอล
เอ อมีคนติดตามเยอะแยะอย่างเงี้ยนะเออเอาสิ
<laughs> มันก็ไม่แน่ก็อาจจะมีคนติดตามกว่าหลายคน
อ่าใช่ค่ะจะไปรู้อะเนาะอืม
เออเออเออ
ถึงวันนี้เราแบบว่าเออเขาเห็นแล้วแล้วอุ๊ยโอ้สองคนนี้มันฉายแววเว้ย
เออเออเออ
เออเอาสองคนนี้มา
อาจจะ
ปั้นดีกว่าอย่างเงี้ยเนาะเออ
เออเป็นตำนานบทใหม่
ใช่
นะคะ
นะคะเราก็ต้อง อยู่ไปทำไป
เออ
เศรษฐกิจอย่างนี้อีกเนาะอ่ะ
เออเราก็ต้องสู้ต่อไป
วันนี้เรามาตั้งคำถามกันดีกว่า
ว่า
คุณคิดเห็นอย่างไรกับ
เผาไฟกินรี
<laughs> ค่ะ อืมดิฉันคิดว่า ถ้าแบบคนไม่รู้เรื่องแบบไม่ไม่ใช่คนไม่รู้เรื่อง ถ้าคนที่แบบว่า
ไม่รับข่าวสาร
เออไม่ได้ไม่ได้ข่าวสารแล้วก็แบบว่าไม่ได้แบบอ่านข้อมูลอะไรมามากมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
คนที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้เลยเนาะและอีกอย่างเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่า
เออ
เขาก็ไม่ใช่แบบ เออ สัญชาติอันนี้โดยตรงอะเนาะอืมเราก็ต้องแบบเข้าใจเขาก็อย่าให้
เออเออเออ
อย่างว่าบางคนอ่ะ คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีอย่างเงี้ยเนาะอืมคนไม่ชอบก็อย่าไปบูลลี่เขาเลยอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ก็ถูก อืมอืมอืมก็ต้องให้โอกาสใช่ไหม
อืม ใช่ คนที่ว่าบูลลี่เขาอะ แล้วแล้วดูดูตัวเองหรือยังอุ๊ย
<laughs> ว้า
<laughs> อุ๊ยหนูพูดอะไรอ่ะไม่นะ
แรงอะ ไม่หรอ ยังไงอ่ะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นการการมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ถ้าเป็นกัดนะกัดก็ เอาจริงเอาตอบแบบตรงๆนะก็
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> เอาจริงๆเพราะว่าอ่านอย่างเนี้ยนี่ไม่แบบ
<laughs> อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ตามข่าวมาก
ใช่นี่ไม่ได้ตามข่าวนี่ไม่ได้รับข่าวสารอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยอืม
การเมืองการเมืองอะไรเงี้ย อืม
เพราะว่าแบบ เรากำลังอยู่ในช่วงแบบธุรกิจอะไรเงี้ยเราก็จะบอ
อ่าเข้าใจ
อยู่ในหน้าที่การงานของเรา
อืมอืม
อืมพวกข่าวสารแล้วก็ อืมนั่นแหละแล้วก็
อาจจะไม่ได้อัปเดตมากอื่
ใช
ม <laughs>
แต่เมื่อก่อนเราก็รับข่าวสารอย่างเงี้ยเหมือนไปช่วงๆอ่ะ
อ่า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 
เพราะว่าทุกวันนี้เห็นแต่ ข่าว ข่าวจริงก็มีข่าวไม่จริงก็มีอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าไหนเป็นข่าวจริงข่าวปลอมอะเนาะ
อืม ใช่มันต้องรู้ให้ดีเนาะ
ข่าวใช่ข่าวปลอมก็ออกมาทำให้เรา อะไรนะวิตกกังวลหวาดระแวงนู่นนั่นนี่นะคิดนู่นนั่นนี่
อืมอืม ใช่
บางคนท้อกับชีวิตอุ้ยตายแล้วจะอยู่ยังไงนู่นนั่นนี่เนาะอืม
อืมอืมอืม
นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่าคิด คิด คิดไปก่อนนะทั้งนั้นที่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจ
มีช่วงมีช่วงหนึ่งที่ข่าวโควิดระบาดการกลัวมาก
โอ้ แล้ว ช่วงนั้นบ้งไหมเนาะทักหาทุกวันโทนี่เป็นหรือยังอ่ะนี่ปวดหัวนี่
เออ จะไป อาการเป็นยังไงยังไง
เออ มันวิตกอะไรเขาเรียกว่าวิตกจริตอะเนาะอืม
<laughs> ใช่ คือคือเกินวิตกกังวลไปแล้ว
จนเดชดาบอกว่าอะไรนะเดชดา
ยังไงนะ
เดี๋ยวว่าเหมยมึงก็อย่าอะไรนะอย่าไปช็อต feel เพื่อนสิอะไรอย่างเงี้ยคนมันก็กลัวนะเธอเออ
เออ <laughs> เออ ก็บอกว่ามันไม่ก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่าว่าอ่ะตอนนั้นมันเป็นข่าวมันใหม่มากเนาะ
มันมันใหม่มากใช
เรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือยังไงเราก็บอกว่าเรารู้มันก็ต้องไปตรวจหรืออะไรเงี้ยเราถึงจะรู้ใช่ไหม
่ อืม แต่นี่จะบอกไว้เลยว่า อ๋อตอนเนี้ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันใช่ไหม
อืม
ใครที่ยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนอ่ะ นี่แนะนำว่าให้ไปฉีด เพราะว่าการที่ว่าฉีดวัคซีนอ่ะ มันมีผลอย่างมากเลยนะเธอ
อืม
นี่มีพี่รู้จักคนนึงอ่ะ
อืม
เขา เอ่อฉีดวัคซีนมาแล้วเอสตราเซเนกาเนาะ
อืม
ฉีดมาได้ประมาณสักสิบกว่าวันละมั้ง แล้วบังเอิญนางไป
อืม
ทำ กิจกรรมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ พบว่าติดเชื้อ
อืม
แต่ดีตรงที่ว่า นางได้วัคซีนตัวนั้นน่ะช่วยทำให้จากเชื้อที่ว่ามันจะออก
อืม อ๋อเออเออ
ผลร้ายแรงอ่ะ กลายเป็นว่าออกผลแบบ soft ที่สุด
เออเขาเรียกว่าไม่มันไม่ได้มันไม่ได้การติดนะแต่มันการเชื้อรุนแรง
เออ ใช่ มันก็จะลงแรงอันนี้ยกตัวอย่างอ๋ออ่าญาตินี่
อืม
ญาตินี่ล่าสุดนี้เลยนะเมื่อประมาณวันที่สามที่ผ่านมา
อืม
นี่ก็ได้รับโทรศัพท์ตึ้ง อ๋อติดโควิด
อ่า
แล้วนี่ก็ด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่เพื่อนเราอ่ะเธอมันมันเป็นครอบครัวเราอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็อุ้ยตกใจอ๋อทำไงอ่ะ
อืม
ก็เลยไปไม่เป็นทั้งนั้นที่ว่าเราอ่ะอ๋อ ติดตามข่าวสารว่าอาการติดเชื้อมันเป็นยังไงนู่นนนี่อะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ติดตามว่าหลังจากที่ว่าคนพบเชื้อแล้วว่า
อืม อ่า
เขาจะต้องติดต่อให้โรงพยาบาลมารับยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมพอติดแล้วปุ๊บ
ต้องทำยังไงต่อ
ก็เลยประสานให้รถโรงพยาบาลมามารับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โรงพยาบาลแล้วจะบอกว่ารถโรงพยาบาล จะบอกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะการ เขาเรียกว่า อะไรนะ หลักการหรือว่าวิธีการหรืออะไรสักอย่างนะมันจะต้องเป็นระบบทุกสิ่งอย่างเลยอะไม่ใช่แบบว่าโทรปุ๊บแล้วเขามารับได้เลยนะ
อืมอืม อ่าเข้าใจ
โทรปุ๊บอะเราจะต้องโหลด โหลดแอปพลิเคชันใช่โหลดแอปพลิเคชัน
มีการโหลดแอป มีการรายงานตัว
อ๋อ
ส่งชื่อในเข้าในระบบก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม
อืม
พอส่งเสร็จแล้วปุ๊บคราวนี้ก็ต้องรอให้ทางโรงพยาบาลอะติดต่อกลับมาว่าเราอ่ะจะได้ไปรักษาตัวที่ไหน
เออ
และรอเป็นสามวันก่อนนะกว่ารถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลจะมารับอ่ะ
เออ อืม
และลองนึกดูสิว่าถ้าคนที่ว่าเขาติดแบบว่าอาการแบบว่าอ๋อแบบ
เออ
อ่ะเอออาการวิกฤตแล้วว่าจะต้องรอให้รถโรงพยาบาลมารับสองสามวันอย่างนี้เหรออืม
โคม่า อืม ก็มันก็คือทุกอย่างมันเป็นระบบไปหมดแล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างก็ล่าช้าแบบว่าบางทีคนทำให้คนเข้าถึงการรักษาล่าช้าเนาะ
ใช่
อืม
ทำไมอ๋อประชาชนถึงแบบ มีคนเสียชีวิตเร็วอะไรอย่างเงี้ยอืมมารู้อีกทีก็คือเสียชีวิตแล้วก็คือแบบระบบของ บ้านเรามันเนี่ย
อืมก็ใช่
มันจะต้องเป็นแบบว่าเนาะทุกอย่างมันต้องล่าช้าหมดอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ไม่รู้ว่าหลักการของเขา
เออ
เขาจะต้องดำเนินแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อและล่าสุดนี่พูดเลยจ้ะ มีอยู่โรงพยาบาลหนึ่ง
อืม
ด้วยความที่ว่านี่ก็แบบเอองั้น ไปเลยงั้นก็ไปโรงพยาบาลเลยแบบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า
เสร็จไปถึงโรงพยาบาลเลยนะเธอ
อืม
เป็นโรงพยาบาลจะเรียกว่าโรงพยาบาลเอกชนไหม
อ่า
อืมไปถึงปุ๊บ ก็บอกว่า เออนี่ก็นี่ก็บอกว่ายื่นโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่หน่อยนี่จะคุยกับเจ้าหน้าที่เองนี่ก็จะคุยบอกว่าอาการของญาติเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม อืม
คราวนี้อีเจ้าพยาบาลก็เลยบอกว่าโอเคงั้นรอสักครู่นะคะ ให้เบอร์โทรศัพท์นี้มาติดต่อไปอีกเบอร์หนึ่ง
เออ
ซึ่งติดต่อไปแผนกชั้นสอง
อืม
ก็ติดต่อไปแผนกชั้นสองเสร็จปุ๊บ เขาก็เลยบอกว่า แล้วตอนนี้คนไข้อยู่ที่ไหนนี่ก็เลยบอกว่าอ๋ออยู่หน้าโรงพยาบาลค่ะอยู่ตรงตรงจุดคัดกรองรอให้เอ่อพยาบาลอะมาถามอาการแล้วก็รับไปรักษาตัวนี่ก็ว่าอย่างนี้ชีก็เลยบอกว่านู่นนี่แล้วเนี่ยบอกไปแล้วว่าเขาเป็นแล้ว
อืม เออ
ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะมาตรวจเชื้อ
ไม่ได้มาตรวจอืม
เราบอกว่าเราเป็นแล้วคราวนี้โรงเอ่อพยาบาลกลัว
เอา
พยาบาลกลัวแล้วก็ลงมา
อืม
ประมาณสักสิบกว่าสิบกว่านาทีแหละลงมาบอกย่านี่ว่า เตียงเต็มไม่มีเตียง
อืม
หมอไม่รับรักษาค่ะอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนกับว่า เหมือนไล่เลยอ่ะ
อ่า
เขาอาจจะกลัวที่ว่ากลัวติดเชื้อ
อืม
เพราะเราไปบอกเขาว่าเราอ่ะเป็นแล้วอืมนี่พูดแบบนี้เอ้ยพูดพูดอย่างนี้ไงแล้วพอเสร็จ
เป็นแล้ว อืม
ก็เอาทำยังไงอ่ะก็เลยต้องเกลเกลเกลกลับมาก็น่ะรอให้รถโรงพยาบาลอีกที่มารับ
อืม
เพราะว่าติดนี่โทรติดต่อประมาณ เป็นสิบกว่าที่เลยนะแบบต้องระบบเหมือนกันหมดเลยแล้วนานมากรอแบบสองสามวันเพราะว่าแล้วแต่ว่าอยู่ชลบุรีเนาะ
อืม อืม เออ
ก็ต้องดูว่าโรงพยาบาลไหนเขาจะรับเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลาย มันกลายเป็นว่าแบบ บางทีเอกชนเขาก็ไม่รับเพราะเขาก็ต้องรอว่าเออถ้าอยู่ดีไม่ได้มาตรวจมาจากเขาแล้วเป็นมาก่อนแล้วเขามักจะปฏิเสธ
เออใช่ใช่ คือเราอะไปตรวจที่อนามัย
อืม
ไปตรวจเชื้อที่อนามัยและอนามัยเห็นปุ๊บเอ้าโอเคคุณพบเชื้อ
แต่ให้ไปหาโรงพยาบาลเอง
เขา เขาดีอนามัยก็ดีเขาก็เลยประสานงานจากอนามัยอ่ะส่งเรื่องให้โรงพยาบาลแห่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อืม
มารับมารับเรื่องนี้ไปแล้วเขาก็บอกเนี่ยรอประมาณสามวัน
อืม
และอันเนี้ยก็คือว่าทางญาติเนี่ยเขาเขาเขาดำเนินการไปแล้วไงแต่ด้วยความที่ว่าเนี่ยอยากให้นางอ่ะไปรักษาวันนั้นเลยอืมนี่ก็เลยแบบลงสอบถามทางอื่นในช่องทางของนี่อะไรอย่างเงี้ย
เร็วที่สุดอ๋อ อืมอืมอืม
สรุปว่าอ๋อไม่มีใครได้ไม่มีใครแบบ
ก็ต้องรออย่างเดียว
ให้ความร่วมมือเลยอืมต้องรอแล้วกลายเป็นว่าเนี่ยหมุดหมัดซะเองแบบเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ
อืม อ่า
อืมไม่ใช่ว่า โรงพยาบาลเอกชนนะก็ไม่ใช่ว่าจะมีเงินแล้วเข้าไปรักษาได้เลยนะไม่นะมันต้องเป็นระบบระบบเนาะ
ใช่ใช่
อืมถึงบอกว่า ไม่เป็นอ่ะดีที่สุด
ถูก
อืมแล้วก็ให้ทุกคนรักษาตัวแต่ถ้า แต่เขาว่าเพื่อนบางคนเป็นมาเป็นแล้วหาย
อืม
เขาก็มีภูมิของเขานะ
อืม
อืมบางคนแบบเป็นเชื้อลงปอดเลยหมอเขาก็ให้ยารักษาตามอาการเขาก็หายเป็นปกติ
อืม
อืม
บางคนไปแล้วตุยก็มีนะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าดีที่ว่าญาติเนี่ยณตอนเนี้ยไม่เป็นอะไรแล้วตอนนี้อาการก็เออจะดีขึ้นแล้ว
อืม
วันที่สิบห้าสิบหกนี้ก็น่าน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะอืม
อืม
นี่ว่านะถ้าถามว่าโรคอ่ะ เหมยคิดว่าโรคเนี้ยมันจะหายไปจากไปเอ้ยเชื้อโรคเนี้ยจะหายไปจากโลกนี้ไหมจะหายไปจากประเทศไทยไหม
จะหายไปจากประเทศไทยไหม
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องประเทศไทยดีกว่าต้องจะหายไปจากเอ่อโลกนี้ไหมอย่างเงี้ย
นี่ว่า มันมันมันอยู่ที่มันมันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราสามารถควบคุมมันได้ไหมอย่างเช่นประเทศที่เขามีวัคซีนที่มีคุณภาพอะถึงมันจะเกิดขึ้นอีกเขาก็ควบคุมได้เพราะเขามีวัคซีนที่ดี
เนาะ อืม ใช
แต่ถ้าส่วนประเทศที่
่
ยังยังด้อยพัฒนาหรือว่ายังไม่ได้รับการเข้าถึงวัคซีนที่ดีก็อาจจะต้องแบบอยู่แบบสุ่มเสี่ยงต่อไป
อืม
ยกตัวอย่างประเทศ ไม่พูดดีกว่า
อ่า <laughs> ไม่พูดดีกว่าเราไม่พูดดีกว่าอืมก็นั่นแหละใช่มันอยู่ที่การเอ่อ
<laughs> เออ
ควบคุมแล้วก็ดูแล control ประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม่
ใช่ใช
แต่นี่คิดว่าอีเชื้อโรคอันเนี้ยมันอาจจะเป็นโรคประจำตัว ไปแล้วก็ได้อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่หายขาดหรอกเนาะ
อืมอืม อ๋อหมายถึงว่าเหมือนเป็นหวัด
ใช่แต่อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะดีขึ้นเพราะว่าอาจจะดีขึ้นในแบบเรามีเอ่อภูมิต้านทานเหรอ
อืม อืมอืม
มีภูมิต้านทานมียารักษาดีมีวัคซีนดีมียากินดีนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ มันเหมือนโรคบางโรคที่เราได้รับวัคซีนแต่เด็กอ่ะบางโรคอ่ะมันจะเป็นโรคเหมือนแบบว่าเกิดขึ้นไม่ได้กับคนทั่วไปแต่พอได้รับวัคซีนแล้วมันก็เลยไม่มีคนไม่ค่อยมีคนเป็นไง
อืมใช่แต่
เออ
แต่ยอมรับว่าช่วงแรกๆที่ว่า มันโรคมันระบาดอ่ะอันนั้นคือแบบว่า
อืม
ทุกคนเก้าเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
วิอะไรนะวิตกจริตหมดเลยเนาะกลัวนั่นนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย
กลัวหมด เอา จะบอกว่าโควิดที่รอบแรกที่มันซาที่มันไม่มีคนเป็นที่ว่าเปิดประเทศได้ช่วงแรกๆอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่เพราะรัฐบาลดูแลดีนะแต่มันเพราะคนกลัวแล้วไม่ไม่ไปไหนเลยมันเลยไม่มีใครติดตอนแรกอ่ะช่วงนั้นอ่ะ
ใช่ อืม อืมแล้วหลังจากรอบแรกเนาะก็คิดว่าเออไม่เนี่ยค่ะเออก็เลยชิลคราวนี้คนก็เลยแบบว่าเออชะล่าใจแล้วว่าเอ้ยมันคงไม่ติดง่ายขนาดนั้นหรอก
ก็เลยชิลแล้ว ก็เลย เออก็ตูมเลยทีเนี้ย
เนาะ แล้วพอมารอบสองรอบสามเป็นไงล่ะอู้สวัสดีค่ะ
เออแล้วแล้วมันก็เป็นด้วยความล่าช้าของการดูแลประประเทศเราด้วยถ้าเราได้รับวัคซีนตั้งแต่แรกมันก็คงไม่มีแบบนี้
เนาะอืมถ้าไงก็
อืม
อ่ะเรื่องนี้พูดมาก็เดี๋ยวจะเนาะช่องช่อง Inspire by Guss ก็เป็นช่องที่ว่าช่องน้องใหม่นะคะ <laughs> งั้น
<laughs> เออ เดี๋ยวกลัวกลัวจะได้ปิดตัวลง
<laughs> งั้นก็เออเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของเรากันดีกว่านะคะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ได้เจอสามปีแล้วอ่ะ
โอ้ใช่ แล้ววันที่คือออกไข่ฟ้าเก่งปะ
มาทำอะไรไม่เป็นแล้วตอนนั้นอ่ะ ก็ตั้งแต่มิโมซ่าที่ได้มาก็สามปีแล้วอ่ะเนาะ
นี่นะคะอ่าเรากลับมาแล้วนะคะกับกับภารกิจของเรา วันนี้เราจะมาแบบ train นางงาม train ตรงนี้นะคะเอาจากประสบการณ์ที่ว่าเราเคยเรียนรู้มาจากคุณครู
ต่างๆแล้วก็
อืม แล้วก็จากประสบการณ์ที่ว่าเราผ่านเวทีมาแล้วมากมาย
อุ้ยเว้ย
ผ่านเวทีมาแล้วมากมายว่ะ
เออ แล้วก็มาแบ่งปันกันเขาเรียกว่า sharing เนาะ
อ่าแล้วก็แบบมา sharing กันแบบว่าเอ่อตรงไหนที่เราได้เราก็
แบ่งปันกัน
แบ่งปันตรงไหนที่เราเป็นจุดจุดจุดอะไรนะข้อ จุดจุดตอนที่เป็นจุดเด่นแล้วก็แบ่งปันตรงไหนที่เรายังไม่ใช่แล้วก็ปรับปรุงเออ
อ่ะ ปรับปรุง
แต่ตอนนี้หล่อนะ
<laughs>
เนาะ
อืม
ห้องนี้นะคะเป็นห้อง ห้องโยคะ
อ่า
เราหล่อ
แต่เราก็แบบว่า
อุ้ยนี่อ้วนมากเลยอ่ะ
หรอ
อืม
ต้องเบอร์นิดนึงหรอ
เมื่อกี้นะคะเราเปิดเป็นเพลงของมิสแกนนะคะเอาเพลงนี้ดีกว่า
ได้
อืม อะไรนะ วันนี้เราซ้อมนี่ก่อนเป็นรอบ เป็นรอบแบบชุด evening gown
อ่า ก็คือชุด
เอ๊ะใช่เพลงนะ อันนี้คือการกลับมาจากห่างหายจากห่างหายการใส่ส้นสูงว่าสามปีเนาะวันนี้เรากลับมาอีกครั้งด้วยเพลง
สามปี
First Time
เออ
อ่ะไป ติดได้ มองได้ หยุด ติดกล้องหนึ่ง สอง สาม ตีวง เอาเฟไป ขวาบิดกลับ แล้วเรียนมาค่ะ สองสามขา ล็อก
อ๋อสาม
หยุดหยุดหยุดแค่นี้ปุ๊บล็อกนี้
โอเคแบบนี้
ใช่เก็บมา
เออ
เออแล้วก็ไปหน้า ทิ้งสะโพกตึ้งแล้วก็หมุนป้าง
เออ
เออได้ไหม
สวย
ถูกไหม
สวย
เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนว่าโยกไง
เออมันงงเนาะ
เออว่าอ่ะ
เห็นไหมล่ะ ผู้พิการมาแล้ว
ล็อกซ้ายนะล็อกซ้ายแล้วฉีกขวาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ล็อก
สอง
ตึ้ง เออ หน้าที่เกิดแล้วเก็บมาเบาๆพอให้แบบว่าเห็นขาเรา ไว้เห็นสะโพกเรา แล้วก็ไปหน้า ขวา เก็บตึ้ง เออ อีกครั้งเพราะว่าเราจะต้อง
ใช่
on stage กัน ก็เหลือเวลา
ใช่
ฝึกซ้อมอีกประมาณกี่เดือนนะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าฝากติดตามนะคะว่า เราจะไปโผล่ที่วิเราจะไปลงอยู่ที่ on stage ไหนนะคะ
เออ
งั้นวันนี้พวกเราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่าเหนื่อยแล้วไปอาบน้ำพักผ่อนเนาะอืม
ได้ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ รักษาตัวด้วยนะคะทุกคน งั้นวันนี้ช่อง Inspire by Guss กับคุณเหมยลี่สักกับ เอ๊ะ
<laughs> เหมือนลิคิมูจิ
เหมยลี่คิโมจิโอ้ยพูดผิดอะตายแล้ว เอาใหม่ อีกรอบนะหนึ่งสามค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะกับช่อง
ค่ะ
Inspire by Guss แล้วก็
เหมยลี่คิมูจิค่ะ
ค่ะบ๊ายบายแล้วก็ติดตามชมคลิปหน้าว่าคลิปหน้าเราจะเป็นแบบไหน
บ๊ายบาย
แต่ก็เอ่อ Inspire by Guss ก็ถ่ายแล้วก็ไม่ใช่หายไปเลยนะ ก็ให้มีแบบว่า ให้มีการกลับมาให้แบบแฟนๆคิดถึงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เนาะใช่ ก็ติดตามชมค่ะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
นะคะ นะน้องนะ บ๊ายบาย
นะน้องนะ บ๊ายบาย